กอดแน่นๆเลย เหมือนเกลียดเลย โอ้เชอรี่ไปเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่เอาแล้วจะรีบเอาแล้วนะ
<laughs>
เธอตอนแน่เลยเหรอ
เต็มไม่ได้นานจังวะ
เกาะแน่นเลย ไม่ตกเลยอะ ชิวขนาดเลยอะ
ถ่ายเชอรี่ได้ด้วยอย่าไปดูหน่อย
อันนั้นแน่นลูกแน่นๆ กระทิงไม่ดูเลยอะ พอยัง พอยัง พอแล้วพอแล้ว
<laughs>